สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอมมี่ศรีชมพูนะครับสวัสดี FC ทุกท่านขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนะสำหรับวันนี้จะมาดูของอาจารย์นันนะครับอาจารย์นันนะครับเพราะว่า ชุดเต็มเหมือนมันยังไม่ลงนะแต่ว่าพยายามลงให้ทุกงวดนะครับเพื่อต่อเนื่องนะดูของอาจารย์นันนิดนึงนะครับผม งวดวันที่ 30 ธันวาคม 65 นะครับของอาจารย์มี 312 612 512 นะครับแล้วก็ 605 912 952 แล้วก็ 317 นะครับมีเลข2ตัวมี 12 13 6 16 แล้วก็ 15 17 19 นะครับแล้วก็ 05 แล้วก็ 52 นี่ก็คือนั้นวิ่ง 1 เลยนะครับผมตัวโต๊ดของอาจารย์นันนะครับของอาจารย์นัน มาดูชุดล่างกันบ้างนะครับชุดล่างของอาจารย์นันครับวิ่ง 1 2 3 นะครับชุดฟันนะครับ 10 20 30 นะครับ 19 29 39 นะถึงช่วงวิเคราะห์กันดูนะครับในชุด 2 อันเนี้ยมี อันค่อนข้างชอบตัว 20 กับ 23 นะเพราะว่ามันตรงกับของแอดแพนแพนเนาะตัว 0203 เนี่ยแอดแพนแพนมีคิดว่าเฮ้ยมันมีโอกาสน่าจะออกตัวเหมือนกันเพราะว่าแอดแพนแพนนี่เข้าต่อเนื่องมาหลายงวดละน่าจะเข้ามาสัก3งวดละนะงวดที่4ดูว่าจะเป็นยังไงนะแต่ว่าถ้าตัวชนก็คือ 2023 เนี่ยเป็นตัวชนนะกับแอดแพนแพนนะครับน่าสนใจนะ แล้วก็ของแอดแพนมีตัวเป็นตัว52 52 ก็ถือว่าชนเหมือนกันนะครับ นี่ก็คือ ภาพรวมนะครับของอาจารย์นานสำหรับที่ชอบแล้วก็ติดตามอาจารย์นานเพราะว่า อาจจะไม่ได้เข้าแบบ บ่อยแต่ว่าบางครั้งก็เข้าแบบตัวเต็งตัวโต๊ะ3ตัวเหมือนกันนะทำไมแบบเอ้ยมันก็แบบน่าจะมาจับคู่กันได้เหมือนกันนะครับมันก็เลยแบบ พอจับแอดแพนนะมันก็มีชนทั้ง20 23นะครับผมแล้วก็ตัว25เนี่ยก็ชนเหมือนกันนะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับแล้วก็ตามอยู่นะครับก็ลงไว้ให้ทีนึงนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม